สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิศรา ขวัญเมือง วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ ไมยราพเจ้าเมืองบาดาลมีกล่องยาวิเศษพร้อมมนต์สะกดเมื่อเป่ายาและร่ายมนต์ก็สามารถสะกดคนให้หลับหมดได้ ไมยราพได้รับบัญชาจากทศกัณฐ์ให้มาช่วยรบกับพระรามก่อนทำศึกกับพระราม ไมยราพฝันเป็นลางว่ามีดาวดวงน้อยเปล่งรัศมีมาบดบังดวงจันทร์ โหรทำนายว่าพระญาติจะได้ขึ้นครองเมืองแทน ไมยราพจึงหาทางป้องกันมิให้เป็นไปตามคำทำนาย โดยการจับไวยวิกและมารดาคือนางพิรากวน พี่สาวของไมยราพไปขังไว้ ฝ่ายพระรามก็ฝันว่าราหูมาบดบังพระอาทิตย์แล้วจับไปได้ พิเภกทำนายว่าพระรามจะถูกลักพาตัวไปแต่จะรอดกลับมาได้เมื่อใดที่พระอาทิตย์ขึ้นมา พระรามจะพ้นเคราะห์ หนุมานจึงพยายามหาทางป้องกันโดยเนรมิตกายให้ใหญ่อมพลับพลาที่ประทับของพระรามเอาไว้ แต่ไมยราพซึ่งปลอมตัวเป็นพลทหารลิงแอบล่วงรู้ความลับนี้จึงเหาะขึ้นไปบนอากาศ วัดแกว่งกล่องทิพย์ทำให้เกิดความสว่างพลลิงทั้งหลายที่อยู่ความเข้าใจเป็นเวลาเช้าก็พากันละเลยต่อหน้าที่ บ้างก็นอนหลับบ้างก็หยอกล้อกัน ไมยราพจึงย่องเข้าไปเป่ายาสะกดไพร่พลในกองทัพของพระรามจนหลับไหลไปหมด จึงแบกพระรามพาแทรกแผ่นดินไปยังเมืองบาดาล เมื่อถึงเมืองบาดาลไมยราพสั่งให้นำพระรามไปขังในกรงเหล็กแล้วนำไปไว้ยังดงตาลท้ายเมืองบาดาลจัดทหารยักษ์จำนวนโกกิ1 10 ล้านตนเฝ้าเอาไว้อย่างแน่นหนาแล้วสั่งให้นางพิรากวนตักน้ำใส่กระทะใหญ่เพื่อเตรียมตัวพระรามกับไวยวิกในวันรุ่งขึ้น ทางกองทัพของพระรามที่เมืองบาดาลระหว่างทางหนุมานได้พบกับด่านต่างๆหลายด่านคือด่านกำแพงหินที่มียักษ์รักษานับพัน ด่านช้างตกมัน ด่านภูเขากระทบเป็นเปลวไฟ ด่านยุงตัวโตเท่าแม่ไก่และด่านมัจฉานุ หนุมานสามารถผ่านด่านต่างๆได้และได้ขอให้มัจฉานุบอกทางไปยังเมืองบาดาล แต่มัจฉานุนึกถึงพระคุณของไมยราพที่ชุบเลี้ยงตนเองเป็นบุตรบุญธรรม จึงเลี้ยงบอกให้ทางไปเมืองบาดาลให้หนุมานทราบเป็นความในให้หนุมานนึกเดาเอา หนุมานจึงตามไปถึงเมืองบาดาล พบนางพิรากวนออกมาตักน้ำตามคำสั่งของไมยราพ จึงขอให้นางพิรากวนพาเข้าเมืองบาดาลโดยการแปลงไปใยบัวติดสไบนางไป หนุมานค้นหาพระรามจนพบแล้วร่ายมนต์สะกดยักษ์ที่อยู่เวรยามให้หลับหมดพาพระรามออกมาจากเมืองบาดาล และไปฝากเทวดาที่เขาสุรการให้ช่วยดูแลพระราม ส่วนตนเองก็ย้อนกลับไปสู้กับไมยราพและฆ่าไมยราพในที่สุด เรื่องย่อรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพก็ได้จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ